สวัสดีครับ มื้อนี้วิทย์ภูเขียวสิมาเปิดราคาควายครับผม เอาบ่เว้าหลายครับผม บ่เว้าหลาย วิทย์ภูเขียวเป็นคนบ่เว้าหลายนะครับ เอาสำหรับแม่สาวตัวนี้นะครับ สถานะตอนนี้ก็คือ ผสมเจ้าสั้นนะครับ ผสมผสมเจ้าสั้นผ่านแล้วสองรอบนะครับนี่ครับจากฟาร์มเสียไข ผสมโตแล้วครับเด้อผสมโต เพราะว่าแม่สาวตัวนี้ ออกจากแถวฟาร์มเสียไขนะครับ วิทย์ภูเขียวไปได้มา เมื่อผสมวันที่แปดครับผม แปดพฤษภาหกสี่ ถ้าผสมติดกับมือคลอดวันที่แปดเมษาหกสี่ครับผม ครับผมนี่คือเอกสารยืนยันจากฟาร์มเสียไขครับผม ผสมจริงนะครับ ผสมจริงผ่านมาแล้วสองรอบครับผม เขามีอาการนิ่งครับผมนิ่ง นิ่งตลอดแรกนะครับ นิ่งตลอดแรก เจ้าของเก่าเพิ่นยืนยันท่าทางก็ยังสิติดแล้วเพิ่นว่า ถ้าผู้ใดเอาไปก็เป็นผลดีแก่ผู้นั้นแหละนะครับ เอาเอามาเบิ่งรายละเอียดนำกันครับผม เอาเบิ่งท้ายครับผมเบิ่งท้าย กกหางใหญ่ปลายหางลึกครับผม หางพั่วหางลาม เหยียบเป็นจูก้อยพุ่นละครับหาง นะครับ เบิ่งแผ่นหลังครับผมเบิ่งแผ่นหลัง เบิ่งแผ่นหลัง นะครับ แผ่นหลังกระดานใหญ่ครับผม กระดานใหญ่ เป็นข้วยหนังหนานะครับเด้อเป็นข้วยหนังหนาซาใหญ่นะครับ ข้วยหนังหนาซาใหญ่ เบิ่งลำตัวครับผม ข้วยหนังหนาซาใหญ่ ความสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับเด้อวิทย์ภูเขียววัดแล้ววัดอีก สำหรับวิทย์ภูเขียวนั้นถ้าว่าตัวใดนั้นบ่ได้ตัวความสูงไผครับผม บ่ให้เพิ่นมาไกล มาไกลแล้วเสียเวลา ผมบ่เอาแนวนั้น ผมไปเบิ่งควายหลายๆน่ะถ้าเขาลง YouTube แล้วนั่นตัวแต่ความสูงครับผม นะครับ วิทย์ภูเขียววัดแล้ววัดอีกสูงร้อยสี่สิบเอ็ดครับผมถ้า สำหรับแม่สาวถ้า สองปีเนี่ยถ้าสูงร้อยสี่สิบเอ็ดถือว่ามาดีครับผม เขาเป็นลูกเจ้าหาแสนนะครับเด้อเป็นลูกเจ้าหาแสนนะครับ มาเบิ่งหน้าเขานำกันครับ เบิ่งหน้าเขานำกันเป็นลูกเจ้าหาแสน นะครับ สินค้าเกรดดีถ้าผู้ใดอยากได้นะครับ ถ้าผู้ใดอยากได้ อยากเอาไปครอบครอง สินค้าเกรดดีวิทย์ภูเขียว ก็มีมาประจำครับผม นี่ครับหน้าเขานะครับ มีมาประจำนะครับ เอาเบิ่งรายละเอียดนำกันครับผม รายละเอียดดีครับผม ตาแต้มแจ่มจ้ำข้อสองอ่อง อกใหญ่ไหล่กว้างครับผม อกใหญ่ไหล่กว้างเล็บดีเล็บสวยครับผมนี่ครับ นะครับ เขาเป็นลูกเจ้าห้าแสน ที่สำคัญเป็น เขาตัวกันซ่อนใหญ่นะครับเด้อเขาตัวกันซ่อนใหญ่ กกเขาใหญ่นะครับควายลักษณะนี้หายากครับผมมีแต่เขาไปแปร ชีวิตผู้เขียวไปหามา ส่วนหลายมีแต่เขาไปแปรตัวนี้พิเศษคือกกเขาใหญ่ครับผม กกเขาใหญ่นะครับ กกเขาใหญ่ เอาปล่อยยางธรรมชาติเลย กกเขาใหญ่ นะครับเบิ่งรายละเอียดนำกัน สำหรับควายแม่สาวตัวนี้ถ้าผู้ใดสนใจแท้ๆนะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา สองแสนสามหมื่นบาทครับผม อย่าซ่าครับผมอย่าซ่าของดีมีหน่อย ถ้าผู้ใดอยากครอบครองของดีนะครับ ในท้องกับผสมเจ้าสั้นไว้ผ่านแล้วสองรอบ ถ้าติดเจ้าสั้นนี่ก็บ่แม่นราคานี่ครับผม วิทย์ภูเขียวเปิดสองแสนสามหมื่นบาทนี้เพื่อผู้เอาไปทั้งหน้านะครับ ถ้าติดท้องเจ้าสั้นแล้วนี่มันสิบ่แม่นราคานี่นะครับเด้อกล้วยเฮา สิสองกัวแปะแปะสามผุนละครับ นะครับ กล้วยเกรดดีท้ายดีท้ายสวยครับผมท้ายใหญ่ นะครับ ท้ายใหญ่ เอาสำหรับวิทย์ภูเขียวถ้าผู้ใดสนใจนะครับนะ ผู้ใดสนใจ ศูนย์หกสอง หกเก้าสาม สามสามห้าศูนย์ครับผม นะครับนี่คือเบอร์วิทย์ภูเขียวนะครับเด้อ เบอร์วิทย์ภูเขียว ถ้าผู้ใดสนใจแม่สาวตัวนี้ นะครับ เบิ่งรายละเอียดกันอีกจังหน่อยอีกรอบนึงครับผมเบิ่งท้ายอีกรอบนึง เบิ่งท้ายอีกรอบนึง นะครับท้ายดีท้ายสวยครับผม หางลึกเกียบจูก้อยพุ่นละครับ หางลึกหางพัวดีดีครับผม หางพัวหางลาม หายากครับ กล้วยเกียรตินี่ ราคานี่ผมว่าบ่แพงหรอกครับผมผมว่าบ่แพงผมเอามากันหนักคือกันครับผม หนักคือกัน ผมแบ่งให้เกษตรกรไป สำหรับผู้อยากได้ของดีถ้าผู้ บ่พร้อมก็บ่เป็นหยังครับผมบ่พร้อมก็บ่เป็นหยังสำหรับผู้พร้อมนะครับ เอาสำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวก็สิบอกอีกท้ายคลิปอีกทีหนึงครับผม ศูนย์หกสอง หกเก้าสาม สามสามห้าศูนย์ครับผม ส่วนราคาวิทย์ภูเขียวก็เปิดชัดเจนแล้วว่า สองแสนสามหมื่น บาทครับผม นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ตอนนี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ อ่ะปล่อยยางเลย